ยำเล่น
นี่แหละครับผมภาพยนตร์
ภาพยนตร์โค
ภาพยนตร์ <laughs>
แล้วก็ภาพยนตร์กระบือก็มีนะฮะ
สุดยอดเลยครับผมโอ้นี่แม่เป้งตัวนี้ เจอแล้วเจอแม่เป้งมาแล้วนี่อยู่นี่นี่เองครับผม <laughs> เจอแม่เป้งมาแล้ว แม่เป้งอยู่นี่นี่เองโอ้นี่ครับนี่แมงจีนูนถุงบักใหญ่นะพี่น้อง จีนูนถุงใหญ่เลย มีแต่ตัวใหญ่
มันนี่กะกินหุ่นนะครับโอ้แมนบักโบกครับพี่น้องบักโบก
โอ้มากระบอกนี่หลายอยู่นี่
นี่ตัวมากก็แมนบอกเฮ้ย
ได้การกิน
กินมือละเข่งอะไรกันมั้
โอ้ได้การกินแล้วเมา <laughs> กินแล้วเมา มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินทางไปตลาด
ของป่านะ
ของป่าเนาะอยู่ร้อยเอ็ด
ตลาดขึ้นชื่อนะ
ขึ้นชื่อเดินทางมากับอาวทิเศกสเตชันครับผม
โซ นอาสมาพนมไพรสุวรรณภูมินะครับตลาดขึ้นชื่อตรงนี้นะเขาเรียกว่าตลาดน้องเมืองทานนะครับ
น้องเมืองทาน เป็นตลาดของป่านะครับผมของป่า
ผมว่าจะไปหาฤาษีพี่น้อง ไปหาฤาษีไปต้มแรกเนาะแรกเนาะ
เนาะโอ้ได้การคือสิแซ่บเนาะ
ไม่ต้องแขนหัวน้องเนาะ อะไรกันเลยนะ
ไปหาของป่านี่มีพระฤาษีไหมเนาะ
นั่นนะครับ
ลายลาย
จุดประสงค์จะไปเอาฤาษีนะฮะ ต้มสดน้ำตรงนี้เนาะ
เนาะ สวาเนาะสวาฤาษี
เอาทาเลยนะครับว้าวเย็นนี้เรากินต้มยำพระฤาษีนะ
บ้า ท่านได้เคยกินจักเถอะเกิดบ้านกัน
แล้วก็ไปดูของป่านะวันนี้จะมีอะไรน่าสนใจนะครับวันนี้นะครับ
นำทีมโดยอาร์ติเศกสเตชันครับวันนี้พาเนาะ
ผมเพิ่งไปครั้งแรกเลยพี่น้องนะ
แม่นบ่เฮ้ย
ทุกทีก็มีขับรถผ่านนะครับ
ไปสาวไปเพิ่ง
นี่แหละครับรถผ่านบ่อยๆครับแถวนี้ผ่านบ่อยมากแล้วไม่เคยแวะสักทีนะ
เส้นนี้จะไปมุ่งหน้าไปในซิดเนนี่
อำเภอพนมไพรนะครับ
พนมไพรเนาะ
ใช่แล้วอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
อ๋อ ไปอำเภอพนมไพร
ด้านหน้าเราจะเป็นอำเภออาจสามารถนะฮะนี่ตัวอำเภออยู่หน้าเรานี่แหละพี่น้องนะครับแต่ว่าตลาดนี้อยู่ในเขตของอำเภออาจสามารถนะครับ
อ๋อเขตอำเภออาจสามารถเนาะ
กับถนนเส้น2043จากเมืองร้อยเอ็ดตรงมาเลยนะครับผ่านอาจสามารถนะฮะ นั่นแหละครับไปฮะไปกันเลยสนามไม่ใช่โอ้สนามปะนะ ไปเจอกันป่าครับสนามปะนะตลาดน้องเมืองทานครับพี่น้องครับ Let's go Let's go นะ
ไป ถึงแล้วครับตลาดของป่า ตลาดนี่คือหมอ
น้องเมืองทาน
น้องหมื่นทานครับผมโอ้ระวังเฮ้ย
โอเคโอ้มีหนังด้วยนะภาพยนตร์
โอ้ของป่า
โอ้จีรอจีซอจีรอ
ถึงแล้วครับไปเราไปสอบถามกันก่อน เป็นยังไงไปติดตามไปกับส้มแบ้แล้วก็อาทิตย์เสกครับผม
คนมาสื่อครับพี่น้องครับ
ใส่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 ขึ้นระบบ
รถบังล่าพี่น้อง
โอ้นึกว่าผู้สาว
โอ้บ่มีหรอกครับไม่ได้หน่อย นี่ถูกบ่
<laughs> ว้า ไปติดตามไปกับอาทิตย์เสกกับส้มแบ้ครับผมวันนี้มากันมาตะลุยตลาด ไปเดี๋ยวว่ามีอะไรบ้างครับผม ข้างหน้านี่ก็คือ แมงจีซอนเบย
โมเมนต์ แมงสดิ้งนี่จิ้งหรีดอันนี้สดิ้ง
จิ้งรีด แม่นบ่
เออ
แมงสะดิ้ง มันต่างกันอะไรครับจิ้งรีดเฮ้
เอาก็นั่นเดี๋ยวจิ้งหรีดมันตัวดำน่ะเดี๋ยว
จิ้งรีดตัวใหญ่
เออน่ะจิ้งหรีดตัวนี้นี่แม่นว่าเนาะอันนี้จิ้งหรีดเนาะ
อันนี้ไปเฮ็ดอะไรกินอันนี้
อันนี้ แมงสดิ้ง กับไปขัวคือกันนั่นล่ะเออ
คั่วคือกัน อ๋อไป
ขัวกิน
คั่วเนาะ
เออ
โอ้ตัวดิน
อันนี้อันนี้สดิ้ง
โอ้แม่
อันนี้นี่จิ้งหรีดที่นี้บัดนี้
เออจิ้งรีดเนี่ยพอดีจิ้งรีดนี่
อันนี้แมงจิ้งหรีดนี่นี่อันนี้จิ้งหรีดนี่นี่ตัวบักไง
โคแล้วมุมโอ
จิ้งหรีดสีดำนี่เห็นบ่เนี่ย
้ เออ แมงจิ้งหรีดครับอันนี้เอาไปโค่แล้วก็
อันนี้ไก่นี่ไก่
โอ้นี่ไก่ดำผู้พานบ่นี่
เอออันนี้ไก่แน่นอน
<laughs> บ่แม่นไก่ดำผู้พานได้พี่น้องเอ้ย
เออไหนล่ะเป็ดอยู่ไหนล่ะ
นี่ก็เป็ดครับเป็ดตัวใหญ่เป็ดตัวใหญ่เลยนี่ไก่
โอ้นี่เป็ดก็มีนะฮะ เป็ดนี่มาจากอันนี้นะฮะ
บ้าบ่
ประเทศ เฮ้ยมีบอกหอยนะเว้ยมาหอยมาเฮ้ยนี่หอยหอยหอย
<laughs> โอ้ยหอยนี่ครับนี่ใครมักหอยเนาะ
เออ นี่ถามว่าทุกคนชอบนะหอยเลยนะ
ถุงเท่าไหร่ครับหอยนี่ครับนี่
หอยเชอรี่
ถุงเท่าไหร่ครับพี่ครับ
50 บาท
50 บาทเนาะ
50 บาทคุ้มค่าพี่น้อง
นี่คือจิ้งหรีด
อันนี้สุกแล้วพร้อมทาน
สุกแล้วนะครับนี่ใครชอบดิบๆ
นี่มาจากหันละนั่น
ใครมักดิบก็กินอยู่ฮันเด้อพี่น้อง
มันบ่แม่นกินดิบไปเลย
แม่นบ่
เออต้องมาปรุงสุกก่อน
ใครมักสุกก็ต้องมากินตรงนี้ถุงเท่าไหร่ครับ
40 ค่ะ
นั่นว่าพี่น้องครับ
40 นะโอ้บ่แพงครับพี่น้องครับไม่แพง
ตลาด นี่ผู้ใดใครไปไกลมาแวะได้เลยครับเด้อเส้น
เส้น
ร้อยเอ็ดพนมไพร
ร้อยเอ็ดพนมไพรเนาะ
อยู่ระหว่างอาจสามารถกับพนมไพรนะ
นี่ครับ
ตลาดหนองมูลท่านพี่น้องนะครับ
ตลาดน้องหมื่นทาน
อันนี้ยังหมูจักบ่เนี่ย
อันนี้รถด่วนขบวนสุดท้าย
โอ้ยดักแด้
แม่นบ่
นี่เขาบอกว่าของเราส้มแด้เท่าดักแด้ก็นี่แหละ
ไว้ใหญ่กว่านี้
นะเอาที่ เออนี่ก็ดักแด้พี่น้องนะ
ดักแด้ครับโอ้นี่ก็ อร่อยครับอร่อยนี่อร่อยได้
นี่แหละครับโปรตีนสูงเลยเนี่ย
นี่ครับโปรตีนไปคาดโปรตีนมา
นะ
โปรตีนเยอะคือกันแล้ว
กินนี่เลยเด้อ
ครับโปรตีนล้วนๆนะฮะ
ถุงเท่าไหร่ครับพี่ครับ
40คือกัน
นั่นนะครับ
โอ้แม่ค้านี้ใจดีครับใจดีขายไม่แพงหน้าตาดี
โอ้ยพอเห็นแล้วแนวยำเลน
นี่แหละครับผมภาพยนตร์
นี่ ภาพยนตร์โค
ภาพยนตร์
แล้วก็ภาพยนตร์กระบือก็มีนะฮะ
<laughs> สุดยอดเลยครับผมโอ้นี่
เป็นไงล่ะเฮ้ย เอาไปยำเลนวะ
โอ้มัดเท่าไหร่ครับนี่
10 บาท
โอ้โห
โอ้มัด10 บาท
กินบ่เบิดมัดหนึ่งก็ได้พี่น้อง
ย้ำจะสอดแจ้งพี่น้องเลย
โอ้นะครับ มัดหนึ่งหาชิ้นชิ้นหนึ่งเอามา10 เส้นครับพี่น้องครับ
โอ้ย สุดยอดสุดยอด
10 บาทไปนะ
10 บาทไหม ของกินเยอะแยะเลยพี่น้อง
โอ้เอานี่แบบต้มแล้วกับพี่
แบบนี้อ่อนแล้วแบบนี้
ต้มแล้วกับพี่
ถุงเท่าไรครับแม่ค้าครับนี่
นั่น
ห่าน
อันนี้เขาอย่างก่อนเองเนี่ย
3 ถุงเลย
แม่อันนี้ ไข่ผำ
มันเป็นอะไรไข่ผำเลย
นี่แหละไข่ผำอ่ะ บอกแล้วสิไข่น้ำมาละเฮ้ย
อ๋อ
สาหร่ายน้ำจืด
ไม่ใช่เท่าเด้อพี่น้องเลย
บอแมนเข้าตั้งหาก
บ่แม่นเท่าเด้อพี่น้องเลย
อันนี้เขาเอิ้นบักไข่ผำ
มาไข่ผำเนาะเอาไปให้ได้กินเพื่อน
แมนครับ โอ้ยจักว่ะ เคยกินนี่แต่บ่หัวเคยได้กินนะครับ
<laughs> แม่นบ่ ไม่ใช่ชาเขียวเด้อ
โอ้มีหม่ำด้วยนะหม่ำ
หม่ำเนาะ
มียาร่างเรียบร้อยนะครับพร้อมทานเลยตัวนี้
มีผักหม่ำด้วยครับผม
ซุป
อันนี้บ่แม่นชาเขียวได้นี่เนาะอย่าคิดว่าชาเขียวได้
หม่ำปลา โอแมนอันนี้มันชาเขียว
ไม่ใช่ชาเขียวได้เนาะ หม่ำไข่ปลาครับผมหม่ำไข่ปลา
เฮ้ยแม่กีซอน
ใส่
กีซอนนี่
โอ้ ถุงเท่าไหร่โอ้ ถุงมักใหญ่เนาะ
นี่กีซอน
ถุงใหญ่ด้วยครับนี่มีฮอต
มีกีซอนด้วย อันนี้ดอกกระเจียว
ไอ้ ดอกกระเจียวเนาะนี่เนาะ
อันนี้แม่นมดแดงแม่เป้งด้วยเฮ้ยนี่
โอ้นี่เลยเป็นโคแซบเลยเนี่ย
แม่เป้งแม่เป้งนะ
แม่เป้งตัวนี้ เจอแล้วเจอแม่เป้งมาแล้วนี่อยู่นี่นี่เองครับผม <laughs> เจอแม่เป้งมาแล้ว แม่เป้งอยู่นี่นี่เอง โอ้ครับผม
โอ้นี่ก็ใช้หอมเหมือนกัน มองดีๆนะก็ชาเขียวนะ
ชาเขียว นึกว่าชาเขียวครับผม
นะพี่น้องนะ
โอ้มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมอยู่นี่หมดเลย
เอ้ยโยโย่เหี้ยวนะฮะ
เราใส่โยงเงียบ หมักไฟครับหมักไฟหมักไฟนะครับผมโอ้มาไหมของกินเยอะแยะมากมาย โอ้ตลาดนี่ มีฮอตมันแซงหมดตัวนี่
ลอตเตอรี่กับพี่
มันบ่แม่นของป้าได้เนี่ย <laughs> มันบ่แม่นของป้าเนี่ยอันนี้มันอย่าง
มันยังไง มันกระต่ายค่ะ
มันกระต่าย
มันเป็นมันเกี่ยวนะแต่มันเป็นสีขาว
บ่
อ๋ออันแก้วแดงนะบ่
แม่นค่ะสีแดงสีม่วงเหรอแต่ว่าทางนี้เป็นสีขาว
อ๋อมันแก้ว มันแก้วคือกันครับแต่ว่าเป็นสีขาวเนาะมันแก้วสี
เขาเอิ้นมันกระต่าย
มันกระต่าย
เขาก็เคยเห็นสีม่วงกับสี
สีแดง
แม่นสีส้มก็มีค่ะ
แม่นแต่ว่าสีนี่
นึกว่ามันแซง นึกว่ามันแซง
หอนยำ
มันแซงให้ฮอนยามเนาะ
ไม่ใช่ยาม
ไม่ใช่ยามมันเนาะ
ไม่ใช่ยาม
ไม่ใช่ยามไม่ใช่ยาม
เอาเดินต่อครับท่าน
ไปเราเดินต่อโอ้ทางนั้นโคตรคือมุ่งไหลแล้วเนาะ
ถึงมีของแสบตัว
มีอย่างกินเนาะทางนั้นเนาะโอ้ดอกกระเจียวอันนี้มักแตง แตงครับแตง5 ลูก 100
นั่น
แม่นอยู่บ่
บ่
<laughs>
อันนี้ผักหวานมาเลย
โอ้ผักหวาน
อันนี้ผักหวานนะฮะผักหวานผักหวาน
สุดยอดสุดยอดของป่า
อันนี้กระเจียวลืมทุ่งนะฮะ
ดอกกระเจียวดอกกระเจียว
เอาก็สีงามแต่กระเจียวไหม
งาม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 
เฮ้ยมีหน่อด้วยมีหน่อด้วย
ง้อยัง
หน่อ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 
โอ้พญาน้อไหมตัวนี้
หน่อไหม
ต้มน้อเดียวกินหมดหมู่บ้าน เฮ็ดได้สิกินเมิดเลย
นอย้อยย้อย
ถุงเท่าไหร่ครับนี่ผักหวานนี่เนาะ
40 บาทค่ะสามถุงร้อยค่ะ
40 บาทบ่โอ้3 ถุง100หั่นดิ
โอ้ยตกคำมานะ
เออเนาะ
แน่หมูสับขายแพงแง่มาแรงขายถือครับมาเลยนะ
เออแม่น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 
ย่ามมาเช้าขายแพงย่ามมาแรงขายแพงกว่าเก่า
เอาเนี่ย
ห้อยคือว่าได้นั้นเนาะบัดนี้เนาะแม่ค้าก็ได้
ดูหนอนะฮะดูหนอนะ
อ่านี่น้อย
หนอใหญ่ๆ
โอ้ยหน่อใหญ่
ใหญ่ค่ะน้อยใหญ่
นะครับ
หน่อใหญ่ขนาดเลย
ถูกมันขายเป็นโลขายเป็น
จะนอน
ขายจังไดพี่นี่ขายจังไดนี่
นอนนะครับ
ขายเป็นกิโลค่ะโลละ 50 บาท
อ๋อ ตัวโล 50 บาทเลย
กิโลละโอ
ค่ะนานี้เป็นไผ่นา
้
เออ
แรงค่ะ
อันนี้แม่น้ำจะนั่งบ่เนี่ย
แม่นค่ะ ปั่นมาให้เรียบร้อย
ก็
อันนี้
ซื้ออยู่นี่ ไปแกงได้เลย
ช่วงที่ผมบ่สบายผมกินนี่เป็นน้ำแทนน้ำไปเลย
แม่นบ่เฮ้ย
น้ำยะนางนี่
กินน้ำยานางนี่
ใช่ช่วงที่ป่วยกินน้ำยะนางแทนน้ำเลยแช่เย็น
เป็นยา
เลยแม่มันเป็นยาเย็นพี่น้อง
คือซื้อหน่อไม้ตรงนี้ มียานางพร้อม
ยะนางพร้อมมีเห็ดใส่พร้อม
มีผัก
หรือจะเอาชุดพร้อมทานนี่
ค่ะพร้อมแกง
เออ
ไปต้มกินเลยแกง
เลยสามถุง
โอ
ได้เลยนี่ครับมี
ร้อยมี
้
ผักให้เรียบร้อย
ผักเรียบร้อยเลย
แม่นครับ
สุดยอดเลย
ขันแกงก็เป็นบทมาขายแกงทุกกินก็ได้
ซื้อมองเดียวเถอะแกงกินอยู่นี่พร้อมเลยบ่ ว่าแม่นบ่เฮ้ย
หมอทำงานแล้วตัวพร้อมพี่น้องครับพร้อมกินเลย
แม่นอยู่บ่เฮ้ย
มีครัวเฮ็ดค่ะแต่ว่าหันเฮ็ดกินเองค่ะ
มีครัวพร้อมเนาะ
มีบริการ
บ่ได้ขาย
อ๋อ
ให้นะฮะ
นั่งกินอยู่นี่พร้อมเลยโอ้ได้การไปตลาดนี่
เอาขอบคุณมากก็เป็นการใจดีมากครับพี่น้อง ตลาดน้องเมืองฐานนะพี่น้อง
เออตลาดนี้ดีขนาดเลย
ผ่านไปผ่านมาแวะนะพี่น้อง
สุดยอดสุดยอด ฝั่งนี้มีอะไรฝั่งนี้โอ้
โอ้กีซอนนะฮะ
ดอกกระเจียวคือกัน
ตั๊กแตน
เออนี่
นี่ตั๊กแตนนะ
ของแซ่บเลยนี่ยังไม่ได้คั่วได้นี่เนาะ
โอ้มันมีสูแนวตัวไหนว่ามันตั๊กแตนรวมแมงรวมแมง
รวม มิตรรวมมิตร
รวม อันนี้เป็นกีซอนเอ้ยกีนูนกีนูน
เออ โอ
แมงกีนูน
้
กีนูนแดง
เออถุงละครับนี่ครับ ถุงละ100 เนาะ
100 บาทกว่าจะได้มายากได้พี่น้อง
เนาะ
ไปไต่ย่ามขึ้นไปสันแมงหมดเลย
ตัวเคยไปใต้บ่นี่
เคยอยู่ครับ นั่นแหละสมมติว่ามันได้มายากกันล่ะ
แม่นบ่
มันบ่แพงดอกแต่เขาหาว่าได้
เออ เออมันหายากเนาะมันหายากหายาก
แม่นแล้วนะ
สุดยอดสุดยอดมี
อันนี้ก็อยู่ป่าบ้านเฮาได้บ่แม่งกันกระเจียวนี่ก็ได้
นี่ครับผมนี่คือตั๊กแตนแมงรวม
โอ้
เออ
ครับ
โอ้ดีครับนี่แมงจีนูนถุงบักใหญ่นะพี่น้อง จีนูนจีนูนถุงใหญ่เลย มีแต่ตัวใหญ่
อันนี้ก็กินหุ่นนะครับโอ้แมนบักโบกครับพี่น้องบักโบก
เออโอ้มากระบอกนี่หลายอยู่นี่
นี่โตมากก็แมนบ่เฮ้ย
โอ้ได้การกิน
กินมือละเข่งก็ได้กันบ่
โอ้ได้การกินแล้วเมา <laughs> กินแล้วเมา
อ้าววันนี้ผมเจออันนี้เขาเรียกกอย
เออ กอยกอยกอยเอามากอยใส่กัน
แม่นบ่
แม่นวะ
จักว่ะ กอยด้วยพี่น้องเขาไปหนึ่งครับ
เอาไอ้นู่นไอ้นี่มารวมกันแล้วก็กอยกอยใส่กัน แม่นบ่
โอ้ย
คนละอย่างบ่
ฉันเห็นอันนี้เห็นเขียดเห็นเขียดเห็นเขียดเ
โอ้นี่
ขียดเขียด
ดิ่งประสุท่าตัวนี้
นี่นะเขาบอกว่าตายอย่างเขียดแบบนี้นะครับขาอย่างกี้ที่นี่แหละ
โอ้ เขียดขาคำ
ตายอย่างเขียดแมนแล้วนะ
เขียดอีโม่เขียดขาคำ
อันยังครับนี่
อันดักแด้ปลาค่ะ
ฮะ เอาไปให้ได้กินล่ะนี่
เอาไปทอดไปขัวแซ่บค่ะ มัน
มันอยู่ยังไงบอกมันอยู่เลย
อ๋อ
มันจะอยู่ในพวกต้นไม้ต้นขี้เหล็ก
อ๋อมันอยู่ในต้นผักขี้เหล็กบ่
คือมันออกข่าว
อืม
โอ้เพิ่งรู้ได้นี่เพิ่งรู้แล้วเพิ่งเห็นด้วยนะฮะ
โอ้โหนี่ครับ มีเขียดด้วยเยอะแยะเลยเขียด
อันนี้แม่งแข้งพี่น้องแม่งแข้งหอมมาเลยในขิวดิ
นี่ละไผ่มักนี่แม่งแข้งนี่ครับนี่ถุงเท่าไหร่ล่ะ
ซิมบ่
ถุงละ100ค่ะ
ถุงละร้อยโอ้บ่เฮาก็บ่มักขิว
<laughs> เอามาดูมาดูกัน
บ่ผู้อื่นว่าเฮาบ่ไหวขิว
อันนี้ละบ้านเนี่ย
ถุงละ100คือกันค่ะ
มันคืออะไรเนี่ย
แมงแข้งคือกันค่ะ
แข้งหน่อย
แม่งแข้ง
อันนี้เป็นแข้งค่ะอันที่เจอจะมาเป็นแข้งขอบ
มันตั้งกันบ่ได้
ก็ตัวเล็กกว่าตัวใหญ่เลย
อ๋อเด็ดปีกให้พร้อม
เออนี่อันนี้แบบผมไม่เห็นหลายปีแล้ว ผมเห็นหลายปีแล้วพี่น้องเนี่ย
เออ
สมัยเป็นนักเรียนเป็นปีนที่ต้นบางแก้วครับหลายครับ
เออ
สมัยนี้หาไม่เห็นแล้วนะ
กับต้นไอ้ มาอย่างวะ มา
ไปแข้งก็ไม่ได้ค่ะ
ขอ อยู่ต้นมะขอเยอะแยะเลย
นี่ครับแม่ค้าน้อยให้ข้อมูลอย่างดีเลยครับ
ครับผมแม่ค้านี่เก่งเก่ง
อันนี้ผมก็บ่ฮู้ได้นี่นะฮะ
ครับผมน้องอะไรชื่อน้องอะไรเนาะนี่เนาะ
น้องแก้ว
น้องแก้วเนาะโอ้
ฝากร้านเลยจ้าร้านอยู่ตรงไหนนี่
ร้านอยู่แถวไหนเนาะเส้นไหนเนี่ย
ปากทางของมันทาน
นั่นแหละครับน้องมนทานระหว่าง
เส้น พนมไพร
พนมไพรอาสมาครับ ระหว่างน้องมนทานนะจ๊ะมาหาน้อง
เนาะ น้องแก้วน้องแก้ว
แก้วได้นะครับแม่ครับ เราดีขนาดครับให้ข้อมูลได้ด้วยว่าอะไรคืออะไรยังไงนะครับผมยังไม่รู้เลยนะครับพี่น้องครับ
เนาะ เนาะ
นะฮะ
<laughs> คนร้อยเอ็ดปริญญาบูจักเยอะ
ว้าละครับผมมันใจไกลเนาะ
<laughs> โอ้นี่แม่เป้งครับผมแม่เป้งนี่
นี่แม่เปี้ยงพี่น้อง
ใครที่ตามหาแม่เป้งครับอยู่ตรงนี้ครับผม
ยาระบายชั้นดีนะฮะ
แม่เป้งอยู่ม่องนี้นี่เอง ในที่สุดก็เจอแล้วแม่เป้งมัน โอ้ตลาดครับเยอะแยะของกินมากมาย ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้มีผักหวานด้วยผักหวานนี่ก็สดๆเลยเก็บมาจากป่าเลยครับผมเห็ดยังเคยนี่ เห็ดพึ่ง
เห็ดเผิงข้ามเห็ดตับเต่า
เห็ดพึ่งทามเห็ดตับเต่า
เห็ดพึ่งครับ
นะ
คุณเอานี่
ถุงเท่าไหร่ครับนี่
ถุงละถุงหนึ่งมันโลนึงค่ะโลละ250
อ๋อเป็นกิโลถุงละกิโล
อ๋อโลละ 250
ครับผม
สุดยอดเลยครับผมของกินมากมาย
นี่แหละครับ อาหารปลาค่อนข้างหลายด้วยครับ
อาหาร
มีเห็ด เห็ดบดเห็ดขอนขาวจ้ะผักหวานหน่อไม้ค่ะ
มีชุดพร้อมแกงด้วย
ถุงละ40 บาท3
พร้อมแกง
ถุง 100 ค่ะ
นั่นแหละครับพี่น้องราคาไม่แพงเลยนะที่ตลาด น้องเมือง
ราคา
น้องหมื่นทานน้องหมื่นทาน
ทานนะนั่นแหละครับพี่น้องครับ
น้องหมื่นทานเส้นพนมไพร
เอาขยับมามีปลานะครับมีปลานะครับ
ร้อยเอ็ด ฝั่งนี้จะเป็นปลาครับผมฝั่งนี้
นั่นนะครับ
ปลาน้ำชี
อู้ปลารดกับมี่ ปลารดปลารดปลารดประหลาดนะฮะ
ปลาโดปลาจอก
อันนี้ปลาอย่างปลาย้อน
ปลาย้อน ย้อนค่ะ
ปลาย้อนเนาะ โอ้นี่ครับนี่เห็ดพึ่ง
เห็ดเผิงท่าม
ข้ามถึงตับเต่าค่ะ
250
อันนี้ชะโดบ่ใช่
แม่จ้ะมันไปซีดมากเราเว้น
ชะโดนะฮะ
ห้อยมันมีเพลงให้หมอ
เอาไปตัว
<laughs> ไปเขาไปทางพีกัน ฝั่งนี้ก็จะเป็นปลาครับผมเป็นปลาเป็น อะไรเป็นไข่
บักตูมเห็นโดนแล้ว
มักตูมนี่โอ้มักตูมนี่
เอาไปต้มใบเขาเลย
มักตูม มักตูมไข่ ทางนี้มีตูมไข่ด้วย ก็ตลาดก็จะสุดแค่นี้ครับเป็นทางนู้นก็จะเป็นผัก เป็นผักแล้วก็เป็นเห็ดครับผมเป็นเห็ด ก็จะมีปลานิดนึง มีปลานิดนึงเนาะ
ยังวะดิ
บอล
บอลบอก
ขึ้นว่านะ
โอ้
แม่นแม่นบ่ครับ อีลอกอีลอก
อีรอกคือเขาสิมาอยู่ อีลอกนะฮะ
อีลอกอีลอกอีลอกครับอีลอก ก็จะมีดอกกระเจียวครับเป็นพระเอกแล้วก็ มีแมงแคง
แล้วก็พวกแมลงต่างๆนะแมงกีซอนแมงสดิ้งแมง
พวกแมลง จีนูน
จีนูน
เป็นพระเอก แล้วก็จะเป็นพวกผัก
จิ้งหรีดนะฮะ
ผักนี่ก็จะเป็น ดอกกระเจียวเป็นพระเอกตลาดป่าแถวนี้ครับ เส้นฝั่งนี้จะเป็นร้อยเอ็ดครับผมร้อยเอ็ดฝั่งนี้ก็จะไปอำเภอพนมไพร ตลาดอยู่กลางป่าครับผมตลาดอยู่กลางป่าเลย บรรยากาศดีมากๆเลยข้างถนนเลยโอ้ตลาดข้างทาง ของป่าเยอะแยะมากมายครับผม สุดยอดเลย
รถได้เราตามดัก
วันนี้ก็ได้เอาทิเศษครับผมมาเป็นไกด์นำทางพาเที่ยวเลาะชมตลาด สุดยอดมากๆเลยขอบคุณเอาทิเศษมากๆครับผม ครับผม
ไปครับ
โอเคครับผมคลิปนี้ก็พาเดินเลาะเดินชมตลาด นี่ครับผม ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กับพวกเราด้วยเด้อ ทั้งส้มแบ้ ซาแนลแล้วก็เอาทิเศกสเตชั่นครับผมฝากเป็นกำลังใจ ให้กับพวกเราด้วยนะครับผม คลิปนี้พวกเราทั้งสองต้อง ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวีรัตครับพี่น้องครับ
โอ้